นี่ครับ วันนี้เขามาอย่างกันได้
วันนี้เรามาแข่งกอจีดีไซน์นะครับ
<laughs> คือเอาขี้เหล้ามาแข่ง
เอาที่เรามาแข่งด้วยนี่
นี่ครับวันนี้
จะลุกลูกหูเด้อ
<laughs> นี่ครับวันนี้เขาอยู่กันที่วัดสันมะยางนะวันนี้เปิดมีงานเนี่ย
เขา เปิ่นมีงานประเพณีกับประเพณีสงกรานต์
เออ
แล้วก็เปิ่นมีแข่งเจดีไซน์นะครับ ตอนนี้เขามาร่วมแข่งเจดีไซน์เนาะ ลูกหูครับ
<laughs> จริงๆแข่งหอนึงได้ยังไงก็
แต่ โอ้ก็ว่าเนาะขี้เหล้าเขาว่าขี้เหล้าแยกกินล้ำอ่ะใครจะแป้เนาะ
ได้กิน ได้กินก็ได้กับได้กินกับแก้วเลย
<laughs>
นี่ครับวันนี้เขามาปากันมาแข่งนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันว่าจะลุกก็ว่าบรรลุกนะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เปิ่นบอกว่าเขาคือทีมเต็งว่ะเดี๋ยวนี้
ตัวเต็ง
เต็ง
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เขาจะแปลงได้มาสวยงามขนาดไหนนะเกณฑ์ตัดสินมีอย่างพ่อไอ้
เอาละ
<laughs> มาพูดได้ยัง
โหเดียว
แต่ยังไงตั้งบนน่ะความสูงนะครับต้องสูง1.50 เมตรขึ้นไป
โอ้ยไม่50เลยอะ
แม่น แล้วก็ฐานนะต้องกว้างเมตรสาว
เขาเอาให้มันบาล่มก็เป็นกินแล้วเนาะเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะแปลงมาเป็นรูปทรงแบบไหน ทีมแม่บ้านเขาก็มา <laughs> มันจะทีมแม่บ้านทีมขี้เหล้าได้แล้วครับ คุณเตรียมความพร้อมมาขนาดไหนเมื่อคืนคุณรับกี่โมงคุณเตรียมความพร้อมมาเป็นยังไงอะ
แต่คือรับตี 1ไป
<laughs> เนี่ยมันต้องมีลงมีลาย
นั่นแหละพ่อของเขาอะ
แต่ว่า โอ้ ได้อุ้ยเขามีดอกเขามาละ นี่นะครับ แฮบขี้ตาลุกไปซื้อดอกกี่โมง นี่ครับตัวเต็งลั่นๆนะฮะวันนี้ คุณคิดว่าเขาน่าจะเข้ารอบ3ทีมก่อน
เขาต้องชนะ
เพื่ออย่าง
เพื่อเงินรางวัล
นี่ครับ
เขาจะมาแบกเข้าเมือง
ไม่ไหนก็
อันนี้ก็ตัวเต็งนี่ก็ตัวเต็งของเขานะ <laughs> อันนี้กล้ามแขนนี่ส้มยกแก้วมาโดยเฉพาะวันนี้มาขนทรายนะ
เอาละ
เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับของงานในวันนี้นะฮะแล้วก็ เหมือนเดี๋ยวมันจะมีการแสดงอย่างหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่ครับ อันนี้เป็นกรรมการครับนี่
นะครับ
จะมาจีบกรรมการไว้ก่อน
เข้ามาร่วมเอาเรื่องนิทรรศการ
แต่ว่า นี่คัน
ประธานเปิดงานครับ
ขาตั้งมาแฮงหน่อยเนาะ
เพราะฉะนั้นนี่คือความภูมิใจ
นี่ครับ
ลูกหลานนะครับ ก็ได้หันอย่างได้หัน
ครับ อันนี้นี่เป็นแข่งฮอนึ่งนะ โอ้
ขอบคุณครับในนามโรงเรียนครับ
โอ้ นี่ฮอนึ่งอย่างนี้ครับ ฮอนึ่งอย่างนี้ โอ้ เครื่องไปเครื่องบอด ถ้าแล้วได้ขอได้สักฮออยู่นะ เนี่ย แล้วอูเรียน โอ้ นี่เครื่องมันขนาดเนาะ โอ้ อันนี้นะครับ เปิ้นแข่งฮอนึ่งนะ โอ้ นี่ดีกว่า เฮาปามาดูทีมเต็งดีกว่า ของบ้านทรายมูลเฮานะ นี่นะครับ โอ้โห เตรียมพร้อมมาขนาดไหน
เตรียมพร้อม สุดยอดเลย
ได้สักฮออยู่ก่ะ
ได้อยู่ ได้
เออ โอ้โห
ลืมอย่างเขาก่อน ลืมซื้อเห็ด
โอ้ วันนี้มันฮอนึ่งอะหยัง
ฮอนึ่งไก่ ฮอนึ่งไก่อ่อมบ่ใส่ผัก
อ๋อ ไก่ล้วนๆ เลย
ล้วนๆ เลย สุดยอดอี้เลย
ถ้าบ่ชนะก็บ่ฮู้จะว่าใดละ
เนาะ
โอ้ นี่นะครับ บรรยากาศหลากหลายทีมนะ นี่นะครับ เริ่มมาใหญ่นี่ครับ ไปใกล้ๆ บ่
มันต้องยกสอง ยกอันก็ได้
เออ มันหนักอะไร เฮ้ย หลุดมานี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนเด้อ แดดมันมาตางนี้ เอาไว้ตางนี้ นี่ ไว้ข้างแม่ยาน
เออ นี่นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ก่อกองทรายนะฮะ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ผู้ชายเขาอยู่ชิวๆ มีว่าขนทราย อ๋อ ต้องมีนี่ นี่ครับ สถาปนิกของเขานะ เริ่มบรรเลงแล้วนะครับ บ่จำกัดครับ นี่นะครับ มายิงเขาขนทรายนะ โอ้ นี่ทีมเปิ้น มาเลยเจ๊ เจ๊ นี่ครับ โอ้โห นี่ทีมเปิ้น ต่อ ไอ้ทับ ไอ้ทับ เปิ้นย้ายเป๋นอี้ก่อน เอาน้ำใส่
เอาอันนี้วะ
เอาไฟใส่ของข้า
เดี๋ยวเอาสายใส่เอา
เออ เออ
เอาต้องเจอวิศวะกะ
เออ เออ
อันนี้ก็เล่โอเคนะ
เดี๋ยวก่อนกะ
เอียงๆ งั่งๆ นะ
เอา
ไอ้ทับต้องเร่งมือหน่อยละ มันถึง 3 ชั่วโมงจะมาขันแล้ว
แน่นอน แน่นอน
ฮะ แม็กอยู่ แม็กอยู่
โอ้ของทีมเปิ่นเนาะ โอ้ ปาดอันนี้ยอดเป็นสูง อันนี้จะแปลงเป็นจะได้ครับนี่แปลงทรงเป็นจะได้ครับ
แปลงเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เออ โอ้นี่ตัวตึงครับเพราะว่า ยอดเป็นสูงครับ อันนี้ โอ้นี่มันจะได้เป็นกองละ มันเกือบจะได้เป็นกองแล้ว มาจีบกรรมการก่อนนี่กรรมการก่อนนี่ครับ นี่กรรมการก่อน เดี๋ยวจีบกรรมการก่อน มาละ
จีบกรรมการดิ
แน่น ถ้ากรรมการมักเล่าเดี๋ยวไปจีบอีกครับ
ต้องยอสาม
มาขมักขเมน
แห้งหน่อยอ่ะ
เรียบร้อย โอเคครับ นี่ครับทีมงานตัวเต็งฮะ ครับ ตอนนี้มันแนวทางมันไปทางไหนครับ ตอนนี้มันแนวทางไปทางไหน นี่ครับเขาได้ประมาณ
แน่ๆเอาฐานให้มันล่มก่อน
50% แล้วนะ นี่ ปั้นด้วยกันมาตั้งแต่น้อยนะฮะนี่
สนาปะกึดอีกแล้ว
เป็นไงครับตัวเต็งตัวเต็งเหรอ
เจ็ดแต่ก่อนเขาเล่นนี่หรอ
เออ
เขาเงี้ยเอียบอกอันขึ้น
เออ
จะแล้ว
จุดกดลายมืออยู่รู้
โอ้
นี่นะครับอันนี้เขากำลังแปลงฐานแล้วนะแปลงฐานแล้วนะครับแล้วก็ กำลัง เริ่มขึ้น ปลายมันนะโอ้
เอาแค่นอน
แล้วเขาจะเอาตุงปักไหนก่อนนี่จะ โอ้ นี่ครับนี่เห็นทีมนะนี่เห็นทีมโอ้โห นี่เป็นแปลงฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นแปลงฐานเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหอันนี้เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้น โอ้ นี่แน่นหนาขนาดเฮ้ย โอ้นี่ก็แน่นหนาขนาดเฮ้ย เออ นี่นะครับอันนี้เห็นทีมหนึ่งนะครับ
โอ้โห
อันนี้ผมมี
แปลงไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้สุดยอด
อยากกินข้าวกินน้ำก็เรียนเชิญไปกินได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มาในงาน
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับอันนี้นี่เป็นทรงอย่างนี้ครับ
ทางเทศบาล
โอ้นี่มันง่ายมันมีฐานนี่
ในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญกินข้าวกินน้ำได้นะครับเนาะ
นี่ครับ สามทีม
นักดนตรีก็สัมภาษณ์กรรมนะครับกินข้าวกินอย่างคือมันเรียบร้อย
อันนี้ดีอยู่ในผมนะ
นะครับเนาะ
เป็นไรครับตัวตึง
ฮะ
ตัวตึงไปเลยครับ
ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ตายแล้ว นี่ตัวช่วยหมด
อะไรอย่างนั้นอย่าง มันมีพลังนะกันมันมีสปอนเซอร์อะ
เครื่องปั้น
นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปแปลงกันต่อนะครับผม นี่ครับ
นี่ใจสั้นวะนี่
นี่หัวหน้าทีมถึงขั้นตอนไหนละไอ้
แปลงยอดครับตอนนี้แปลงยอด
บัดเดี๋ยวนี้เขาคือคนสามารถมาปักยอดได้ไหมเนาะ
อย่าเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะล่มเดี๋ยวมันจะล่ม
อันนี้ทีมเขาใกล้จะแล้วแล้วนะครับแต่ว่าของเปิ้ลแล้วไปแล้วแล้วครับ
บัดเดี๋ยวนี้แผน2นะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าได้สปอนเซอร์เต่าเงินรางวัลห้อยย่างทันที
นี่นะครับโอ้โห ป๊าด คุณก็เริ่มจ้องแล้วนะ สุดยอด เดี๋ยวขอตัวไป พักรับประทานอาหารสักแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเปลี่ยนกันนะ นี่ จะเละก็มาเรียบร้อยโอ้โห นี่ครับสปอนเซอร์ จะได้เพจไหม
ค่าสปอนเซอร์ค่าสปอนเซอร์
เนี่ย ทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ยมีแหงขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นหนึ่งสักเมตรไป
3 ชั่วโมงนะ
โอ้ย ต่อเวลาแล้วเมื่อกี้ต่อเวลาแล้ว
ไปดู
หัวหน้าอยู่ในพระธาตุพุทธแมนไม่น้อยเดียว
นี่ครับเริ่มลง detail แล้วนะโอ้โห
ครับ วิธีการ
ถึงขั้นตอนยังไอ้
สายก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
แล้วเสื้อ
หมู่บ้านก็เสร็จแล้วนะครับเนอ คณะกรรมการเดี๋ยวผมจะได้มาตรวจนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือประมาณเวลาประมาณสักน้อยนะครับน้อง
กดดันวะ
กรรมการมาแล้วก็ได้เนอ
แล้วนี่เดี๋ยวเขาก็แล้วนี่
จัดงานนะครับน้อง ปฏิไหนจะได้ก็ยังบอกโหเตือนะครับเนอ อยู่ที่คณะกรรมการนะครับน้อง เอากันเต็มที่เลยครับ ปากแห้งคอแห้งมาทั้งเพศเนอครับทั้งทีเลยครับมีครับำขาวก็มีน้ำเหลืองก็มี
มีน้
<laughs> มีนะครับมาเลยนะครับคอแห้งกับมาน้ำเพศมาได้นะครับ ใช้น้ำแข็งเหี่ยว
ปักมีธงมาเหลือแล้วครับเอาปักตังขึ้นหน่อยกะ
มีเหลือ
เออปักตังขึ้นปักขึ้น มาละมาละมาละเอาละเฮ้ย
ยกเต้นละ
นี่ครับ
ครับเรียนเชิญ
เก็บสาย
โอเคตัดตุงตะกี้นะครับ เข้าลูกเข้าถ่ายโมโหกันนะครับเอาตุงมาตัวเองนะครับ
เจ้าเต้ยังมองเราไม่ได้
มันจะประกาศรางวัลละ
จะได้ประกาศรางวัลละ
มันตันแล้วเนี่ย
มันแล้วแต่มันแล้วแต่แหมกำแหมกำเดียวแหมกำเดียว
ปีแรกมาถึงงั้น
นี่นะครับ
ถ้าเรียกกูผีกูผีกูผีนี่เดี๋ยวมันจะมี
อันนี้เปิดจะประกาศรางวัลแล้วนะ
ไหนทีมงานทีมงาน อ๋อเดี๋ยวแจกเอาผ้ามาแจกก่อน เอารางวัลที่ 3 มาก่อนรางวัลที่ 3 มาก่อน จากที่ รางวัลก่อพระเจดีย์ทราย
โอ้เขายืนอยู่เนี่ยกะ
วัดสันป่ายางประจำปี 2560 67 รางวัลที่ 4 ได้แก่ วัดสันป่ายาง เออไปเที่ยวเพื่อนเลยตี 4 เพื่อนเลยตี 4 นะ ไปดู ตี 4 ตี 4 ทั้งหมด มีรางวัลที่ 4
ตื่นเต้น
รางวัลที่ 3 ได้แก่ บ้านไซโมนเนอ รางวัลที่ 3 เพราะว่าสวยอยู่แต่ว่า ได้ความช้ารางวัลที่ 3 มามอบรางวัล ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมามาให้มาหมดเลยนี่
มีแหมคนครับ
อ้าว
นี่ครับสรุปได้ที่ 3 ครับ
อันนี้ เอารางวัลที่ 2 มา เอารางวัลที่ 2 มา รางวัลที่ 2 สองอันนี้ <coughs> อันนี้หุ้นสงอันนี้ได้ความเรียบ เนียน แต่ว่า ขาดการประดับตกแต่ง ขาดดอกไม้ อันนี้ความคิดสร้างสรรค์หลายอย่างมีตุ่มมีธงมีดอกไม้มีใบสีมีหน้าแผ่นกู เพราะฉะนั้นอันที่ 2 มอบให้บ้านริมกก 1,500 บาท 1,500 บาทนี่ก่อน ได้ขนาดไหนนะ ให้พวกมันมาให้พวกคุณมา เอาหน้า พญานาคเขาด้วยเนอะ ต่อมาอันนี้รางวัลที่ 1 พอ แต่รางวัลที่ 1 เนี่ยแบบกุ้งกะกินกับแดงหน้านี่ รางวัลที่ 1 2,000 บาทอ๋อ หลายแล้วบอกพอแบ่งกันนะ สาธุ
โอ้โหนี่นะครับ กองทรายของเรา
สาธุขอยืมมึงไปนะ
ทีมนะครับ เป๋นจะใดครับ
อ๋อ หิมต๋ายครับ
เนี่ย มาอธิบายคอนเซปต์หน่อย อ่ะ
บ่มี
<laughs> ตอนแรก
คอนเซปต์ก็คือว่าเอามันม้นว่า
เอาง่ายว่า
ขอหื้อเป๋นพระธาตุก็ปอละ
ตอนแรกว่าจะเยียะเป๋นอย่างไร
ตอนแรกว่าเอาทรงระฆังมานะ กำกึ๊ดไปนะนะ
แล้วเดี๋ยวนี้เหรอ
เป๋นระฆังอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้เหรอ
ระฆังมันกิ๋นนักหน่อย อ้วน นี่ทรงหม้อขางคว่ำ
ปีหน้ายืมหม้อขางหมู่บ้านมาเนาะ
ปีนี้มาลอง
ใครสนใจจะไปก่อวันตี้ 13 14 อยู่ในวัดสันป่ายางเนี่ย ในลานวัดมหน อย่างนี้จะประตานก็ปีใหม่เมืองด้วยนะนี่นะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรน มานั่งถือกู้เจดีย์ทรายกับเขาไหมกะ ก็ไปของมัน
แล้วแฮะนะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ด้วยอานิสงส์ผลบุญตี้เจ้ามูลศรัทธาได้ก่อเจดีย์ทรายเป๋นตาน ขอหื้อมีเงินมีทอง ดุจเม็ดหินเม็ดทราย จ๋นนับบ่แป๊ กิ๋นใจ๊บ่หมด เจริญรุ่งเรืองในหน้าตี้ก๋านงาน ได้เป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจ๋บุญ ในวาระดิถีปี๋ใหม่เมืองมาเถิง ได้ป๊นเสียยังสัพพะทุกข์สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะอันตรายตังหลาย หื้อวินาศดับหายไป หื้อมีความสุขความเจริญ ได้เป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจ๋บุญ ได้ก๊ำจูทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สา